สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับตอนนี้ทีมงานเราก็ยังอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกอยู่ครับนี่ครับเก็บของไก่เสียแล้วครับเดี๋ยวนี้ตายครับนี่ครับอ่าสุดท้ายแล้ว มาลุ้นกันว่ารถเขาสิขึ้นได้บ่ครับเนี่ยมันเป็นยังครับคุณ รถเขามีรถแมคโครมาถาด้วยครับ อ่ารถแมคโครผมมาถาดึงครับนะครับเพื่อนครับ รถแมคโครคันนี้ดึง ดึงรถหลายคันนะครับอ่าเดี๋ยวจะคันของเฮาบาทเนี่ยเอา ไม่ต้องย่านนะครับมีแมคโครมาถาดึงอ่า อ่าจังไรก็ขึ้นขึ้นเนาะ ครับเพราะว่าเป็นที่ที่หน้าเนาะครับเนาะที่หน้า ที่หน้าแล้วก็ เป็นที่ลมครับนะครับฝนมันตกเมื่อคืนนี่ อ่า ดีครับเจ้าภาพเพิ่นมีรถนี่เพิ่นมีธุรกิจรถแมคโครรถ รถไถหน้ารถ สิบล้อรถหยังครับหลายครับ เพิ่นมาซอยครับ ดีกับเฮาที่บ่ได้จ้างครับถ้าบ่มีเจ้าภาพแบบนี้ว่าได้จ้างรถนะครับส่วนรถแมคโครเขาจะขึ้นรถขึ้น อ่าไปแล้วจานยาฟ้าฟ้าเฮาจานยาเฮาฟ้าจ้าจ้าเฮา ไปแล้วว่ารถเฮาบ่ทันออกจากคันน่ะหมอลองเบิ่งลองเบิ่ง อ่ะไปไปไปรถคันไหนแล้วแล้วก็ไปเลย นี่คัน อะไรเนี่ยเห็นกล่องนี่ เห็นกล่องเอาเทละสอง
ผู้มารุ่นก็บ่ได้
รถ นะครับ มันก็ดีนะมันเริ่มแห้งไปแล้วครับนี่ครับ อ่ารถคันแรกเริ่มเดินทางไปแล้ว อ่าคันแรกเริ่มไปแล้วครับอ่า แน่ๆแต่มันเริ่มแห้งไปแล้วครับถนน ไม่มีปัญหานะครับขึ้นว่า ไปเลยไปเลย อ่ามันแห้งแล้วครับโอ้ไม่มีปัญหาครับ สบายเลยครับอ่ะคันแรกไปแล้ว อ่ะคันที่สองคันที่สองไปไป อ่ะคันที่สองไปไปบ่ เริ่มเต็มแล้วคันที่สองไปไป อ่านะครับ โอ้ดีครับเจ้าภาพ ท่านกำนันนะครับเราพี่เป็นเขา เป็นมา นี่ครับมาเบิ่งมาดูแลอยู่ครับตลอดย่านรถเขาขึ้นบ่ได้อ่ะ คันที่สองตามไปแล้วอ่าคันนี้เขียวเนี่ยครับเพราะว่าติดลมรู้ๆครับคันนี้ คันเดียวนี่แหละติดลมรู้ๆนี่ นั่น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 ยาเลยยา อ้าวตามประตูแล้วเป็นยังประตูแล้วเป็นยังอ่ะ คนละเป็นยังไงครับแกครับเนี่ย นะครับไปแล้วคันที่สองครับ อ่า เป็นไง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอ้าว โอ้ดีครับมีแมคโครมา ขาดึง ไปแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมา คันแรกขึ้นไปแล้วขึ้นถนนใหญ่ไปแล้วครับคันแรกอ่าไม่มีปัญหาครับ คันที่สองนี่เบื้องเด้อ คันที่สองไปถ่ายอยู่เด้อคันที่สองนี่ ไม่มีปัญหานะครับคันขึ้นขั้นสองขึ้นไปแล้วครับโอ้ย ขอบคุณขอบคุณครับเจ้าภาพ ที่มาดูได้เฮาอย่างดีให้หาอาหารให้กินพร้อม ต้มเขามาให้กินอ่านะครับ นะครับคันที่สามกำลังจะไปแล้ว นี่คันที่สามจะไปครับคันแรกขึ้นแล้วคันสองคันสามคันสี่บ่หนามันจะมีปัญหาครับ เป็นยังครับขันกำนันเราเอาไปโค้มาถ่า ซอยเหลืออยู่แล้วครับโอ้สภาพใหญ่ใจสปอร์ตดีครับ มาดูได้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ทีมงานเขาก็เลยเอารถไถลากออกไปครับอ่า รถหางเครื่องรถแดนเซอร์รถนักร้อง คันหนึ่งคันสองไปแล้วคันที่สาม อ๋อวันหนาไม่มีปัญหาครับคันสองขึ้นไปแล้ว ครับคันที่สามกำลังตามไป โอ้ใครอยู่มัน ช่วงนี้ก็ฮอดประมาณเที่ยงๆนะครับดินก็แห้งไปแน่เพราะว่าฝน ตกแต่เมื่อคืนครับดีบ่ย่ำเช้าย่ำหนีบ่ตกครับ อ่าไปแล้วหนึ่ง อ่าถ่ายแล้วอีกหนึ่งคันสุดท้ายแล้ว ขอบคุณจากภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับมีโอกาสที่มารับใส่ไม่อีก เพราะจัดช่วงเดือน เดือนมกราคมกุมภาพันธ์ครับมันจังแห้งถ้าฝนบ่ตก แต่ว่า ช่วงแรกก็คือกับแถวนี้เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตลอดครับอ่ามีน้ำมีใน ไม่ทำเฮ็ดนาอยู่ตลอด เฮ็ดแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ หว่านต่อ อ่า ไม่มีปัญหาว่าสำหรับรถเนาะ โอเคครับทีมงานเฮากับพร้อม วันนี้จะพาทีมงานไปพักแรมอยู่ไสวะสิอยู่จตุรัสบ่บึงอาหารครับไปหากินปูกินปลาครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ หลังจากทีมงานเฮา ขนเวทีขึ้นรถเรียบร้อยแล้วรถกะโอเคครับผ่านครับเป็น อ้าว ขนาดคือจอดนิ่งอยู่นั่น โอ้เขาเกียร์ไหมโอ้ยตกใจว่ามันติดลมครับ
สิปั่นเขาจักปั่นอยู่
ไม่มีปัญหาครับน่าจะมีปัญหาขึ้นได้ครับสามคันไปแล้วเหลือคันที่สี่ครับมา หายห่วงครับบุญมีเมียโคตรขั้นลำบักใหญ่ ขั้นบักใหญ่ได้จอดทาพุ่นนะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พอกันใหม่นะครับเด้อจะฝากดีๆจังสี่ครับ วันนี้เราก็จะไปพักแรมกันอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับจังสีมืออื่นตอน คนละที่หาทุ่มจังสีเดินทางไปที่ อุดรธานีกุมภาวะปีเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็มื้อก็ขอให้ทีมงานพักผ่อนครับอยู่ ท่าน้ำครับ เข้ามาสถานที่แบบนี้ครับ ถึงจะไม่มีไฟฟ้าใส่กับบ่เป็นหยังครับพอจะ นะครับ แต่สุดท้าย ตอนไปอยู่ครับให้ เอฟ ซี ให้เบิ้งครับผมนี่ครับ กินง่ายอยู่ง่ายสำหรับทีมงานเฮา นี่ครับ เรียบร้อยกันเมื่อดับผลไปหาด่างใหม่ด่างมือเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว นะครับสามคันขึ้นไปจอดถ่ายอยู่ทึ่งผมนะครับ คันที่สี่กำลังจะขึ้นไปนะครับเนาะโอ้ย มันก็ดีเนี่ยครับ มีรถมารถ แมคโครรถ รถไถนามาเฮ็ดทางให้ขึ้นอย่างดีครับนี่ครับอีกคันหนึ่งรออีกคันหนึ่งนะครับเนาะ ครับ เหลือคันสุดท้ายกำลังจอดไปแล้วครับเนี่ย คันสุดท้ายก็สี่ติดติดตัวน้องบาทเนี่ย ที่หนามเนี่ยสิเหรอครับ เหลือคันสุดท้ายแล้วครับเด้อ คันสุดท้ายแล้วขึ้นนะครับปัญหาจะมีปัญหาครับ อ๋อก็ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ